ใครบอกว่าปีนี้แมนยูไม่มี trophy แชมป์ จะบอลดงบอลเด็กผมนับหมด อ้าวทุกคนฉลอง เฮ้ ไปเอาใจช่วยอยู่แบบผ่านๆนะฮะ เออดูแบบผ่านๆตานะ ไม่ได้ ไปแกะแท็กติกหรือว่าลงรายละเอียดอะไรมากมาย เอาใจช่วยอย่างห่างๆห่วงๆ แต่ก็หน่วงๆเหมือนกันเพราะว่าเจียนไปเจียนอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ทำได้นะครับ บรรดาลูกกรอกคะนองนะฮะ คว้า trophy แชมป์บอลถ้วยมาครองได้สำเร็จ ก็จบเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด ยู สิบแปด เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุด ยู สิบแปด ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ได้ประตูขึ้นนำนะครับ สอง ลูกในช่วงครึ่งแรกจากอีธานวิลลี่นี่ล่าสุดนี่ ขึ้นมาให้เด็กผีได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับ ในชุดใหญ่นะ อยู่บนซุ้มมานั่งสำรองแล้วก็ลงฝึกซ้อม ผมก็รอคอยอยู่ว่าหลังจากเนี้ยโปรแกรมการแข่งขันนัดที่เหลือของศึกพรีเมียร์ลีกเอริกเทนฮากจะให้โอกาสเด็กคนนี้ลงไปชิมลางเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะสำหรับเจ้าหนูอีธานวิลลี่นะ โอ้โห ลูกแรกแม่งยิงอย่างโหด เพื่อนเพื่อนตักข้ามหัวมาใช่ไหมอ่า เกี่ยวได้แล้วตวัดยิงด้วยขวามุมไม่มีแม่งยังยิงเข้าอ่ะ ส่วนลูกสองก็เป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ยิงประตูนาทีที่ เจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า หลังจากนั้น ครึ่งหลังผมรู้สึกว่าซิตี้ดีกว่านะ เออ มีจังหวะได้ยิงหลายครั้งนะครับ ก็ต้องชมผู้รักษาประตูเจ้าหนูแฮร์ริสันใช่ไหมเออ ถ้าเกิดจำชื่อไม่ผิดนะแฮร์ริสัน โอ้โห แม่งเหนียวมาก แม่งเซฟเป็น เด เค อาร์ เลย เออ เหนียวเหนียวจริง แล้วก็ออกบอลจากเท้าดีด้วยอีกต่างหากนะครับ ก็สามารถช่วยทีมได้ ถึงแม้ว่าจะไปเสียในช่วงท้ายๆเกมจะหมดเวลาอยู่แล้ว แต่สุดท้ายแมนซิตี้ก็ไล่ไม่ทัน จบเกมลูกกอกคะนอง ยู สิบแปด สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยู สิบแปด ไปได้สำเร็จ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คว้าแชมป์บอลถ้วยลีกคัพมาครอง ส่วนฟอร์มการเล่น ผมจะประทับใจไปที่ เจ้าหนูเฟชเชอร์ อ่ะแล้วก็โกแฮร์ริสันรวมถึงวิลลี่นะสามคนนี้หลักๆที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ส่วนคนอื่นๆอย่างเอ่อแม็กอลิสเตอร์ก็โอเค หรือว่าหลุยส์แจ็กสันแฮร์รี่อาร์มาร์สองคนนี้ก็ทรงๆนะครับ คือเกมรับเนี่ยวันนี้ทำงาน หนักมากนะครับแมนซิตี้นี่คือครึ่งหลัง โอ้โห กลางตำราบุกเลย แต่ว่าเราก็ยังช่วยยันกันเอาไว้ได้นะครับ ก็มีจังหวะได้สวนขึ้นไปบ้างเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก็ต้องชื่นชมนะครับ เด็กๆที่ทำได้สำเร็จนะ คว้าแชมป์มาครองและล้มอะคาเดมี่ของซิตี้ซึ่งก็ รู้ๆกันอยู่นะ ขึ้นชื่อลือชาด้วย ยินดีกับเด็กๆด้วยนะครับ หลังที่ก่อนหน้านี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโซนเหนือ ผมไปไล่อ่านคอมเมนต์แฟนบอลต่างประเทศ หลายๆคนเนี่ย โอ้โห อยากให้ ลงเล่นแทนชุดใหญ่บางคนด้วยอืมนะ ไม่รู้ว่าละอายแก่ใจหรือเปล่านะพวกมึงบางคนนะนะ แม่งห่วยถึงขนาดแบบแฟนบอลเขาไม่ไหวกันแล้ว สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ แวะมาบ่นชุดใหญ่จนได้นะฮะ <laughs> ตามสไตล์ผมแต่ก็ยินดีกับชุดเด็กด้วยนะอยู่สิบแปดคลิปสรุปข่าวนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ ปี สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามนะครับขอคนละไลค์กับบรรดาลูกกรอกขนองของเราด้วย แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กลูมิ่ง ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับ หมดปัญหาขนลุงลัง เดี๋ยวในช่วงพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบห้า จะมีโปรลดราคาอยู่นะสามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ก็จะเป็นโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนวันเดียวนะครับลดเหลือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาท เออเริ่มต้นบ่ายสองนะก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถไปจัดกันได้นะโปรวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับเหลือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาท ท่านผู้ชมครับมากันที่ Exclusive มาจาก The Sun สื่อจอมสาแนนะฮะข่าวลักษณะประมาณนี้เรื่องความชิบหายวายวอดเนี่ยต้องให้ The Sun ล่าสุด The Sun ทำการ confirm เองเลยด้วยเออ เออแต่ว่ามีน้ำหนักนะเพราะมาจาก The Sun เขาบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีนักเตะพรีเมียร์ลีกอายุ สิบเก้า ปี ซึ่งผมเห็น Daily Mail เองก็เรียนข่าวหลังจากนั้นเช่นเดียวกันนะครับข่าวทำนองเนี้ย แต่ The Sun เนี่ยมาเจ้าแรกเขาบอกว่าถูกเจ้าที่ตำรวจจับกุมด้วยข้อหาคดีข่มขืนโอ้โหเอาแล้วไงเฮ้ย ทีมใครวะเด็กทีมใครเนี่ย โดยผู้เสียหายนะครับเข้าไปทำการแจ้งความอ้างว่าเกิดเหตุข่มขืนในช่วงคืนวันศุกร์ที่แล้ว แล้วก็เจ้าที่ตำรวจเนี่ยส่งคนไปสอบปากคำนะครับแล้วก็ ล่าสุดนะครับ หนึ่งในนักเตะแข้งปริศนาซึ่งเรายังไม่รู้ว่าใครนะ ให้การกับเจ้าที่ตำรวจที่สนามแล้วก็โดนจับในระหว่างที่เดินทางกลับด้วย แล้วก็ เข้าห้องขังไปนะครับหนึ่งคืน ก่อนถูกพนักงานสอบสวนสอบปากคำต่อโดยข้อหาทำร้ายร่างกายและให้ความช่วยเหลือคดีข่มขืนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับนักเตะปริศนาอีกคนหนึ่งก็ถูกตำรวจจับกุมในวันต่อมาถูกสอบปากคำแล้วก็ถูกแจ้งข้อหานะว่าเป็นผู้ต้องสงสัยลงมือก่อเหตุข่มขืนโดยทั้งสองคนถูกจับด้านนอกของรังเหย้าสโมสรตัวเองที่มีแมตช์การแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา keyword อยู่ที่ตรงนี้ แสดงว่าตัดแก๊งที่ลงเล่นรอบรองชนะเลิศ ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้เชลซีหรือว่าแมนยูที่ก็ไปแข่งกันที่เวมบลีย์โอเค โล่งอกไม่ใช่นักเตะทีมกู แม่ปกติแล้วข่าวอะไรพวกนี้นี่ ถ้าเป็นเด็กผีอย่างพวกเราเนาะเออมันอ่านแล้วแบบไอ้นักเตะทีมกูหรือเปล่าว่าช่วงนี้ยิ่งโดนเรื่องหัวจะปวดนอกสนามนี่เยอะแยะมากมายด้วยแต่สรุปคือแมนยูแมนซิตี้เชลซีตัดออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าไปแข่งที่เวมบี้ เราก็ต้องไปเช็คโปรแกรมว่า ในช่วง week ที่ผ่านมาเนี่ยมีสโมสรไหนบ้างที่ได้เล่นในบ้านรังเหย้าของตัวเองก็ตามนี้เลยนะ ก็เจ้าที่ตำรวจนะครับ confirm ว่าผู้เล่นทั้งสองคน ได้รับการประกันตัวออกไปแล้ว คดีกำลังอยู่ในช่วงการสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมไอ้สองคนที่โดนประกันไปก็ต้องไปต่อสู้กันต่อเรื่องของคดีในขณะที่ต้นสังกัดจริงๆซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องมีข่าวหลุดมาเองแหละครับว่าเป็นเด็กของสโมสรไหน ผมว่ามันหาตัวไม่ยากจริงๆเรื่องพวกนี้หาตัวไม่ยากสื่ออังกฤษแม่งขุดคุยเก่งอยู่แล้วโดยเฉพาะเดอะซันเนี่ย ในเวลานี้ต้นสังกัดก็รับทราบแล้วล่ะนะครับทราบเรื่องแล้วกำลังพิจารณาทำการดำเนินการ step ต่อไปว่าจะเอายังไงต่อกลับมาที่ข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับอันนี้เป็นช่อง The United Stand The United Stand ไม่ใช่สำนักข่าวแต่เป็นช่องอินฟลูเอนเซอร์ของแฟนบอลแมนยูต่างประเทศที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือช่องของมาโกบิตนั่นเอง เขาไปได้แหล่งข่าวนะครับ Exclusive มา บอกว่าแมนยูไนเต็ดตั้งเป้าที่จะคว้าตัวมิเกลกูเตียเรส แบ็กซ้าย วัย ยี่สิบสอง ปีของจีโรนานะครับซึ่งถือว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายสูงสุดในตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูไนเต็ด ซึ่งล่าสุดสโมสรทราบเงื่อนไข ค่าฉีกสัญญาจำนวนตัวเลข สามสิบห้า ล้านยูโร แต่ทว่าอย่างไรก็ตามอินีออสจะพยายามเจรจาเพื่อทำการต่อรองราคาให้มันถูกลงอ่ะ แล้วก็ตัวนักเตะเองมีความต้องการอยากมาหาประสบการณ์ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมิเกลกูเตียเรสทุกท่านสนใจหรือเปล่าครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เอาตรงๆนะชั่วโมงนี้ผมแบ็กซ้าย เออก็ถ้าเกิดไป scout ไปสแกนมาแล้วว่า work จริงแล้วก็อายุน้อยใช้งานได้แบบยาวๆก็ ยิ่งค่าตัวถ้าเกิดเจรจาให้ถูกลงได้นี่ก็ผมเอาหมดนะ <laughs> มาเลเซียหายไปเป็นปีไม่รู้จะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าถูกไหมครับแถมเจ๊ชอเองก็อายุเยอะแล้วด้วยทีนี้มากันที่ควันหลงนะครับเป็นดราม่าที่ก็เดือดมาเหมือนกันนะนี่ผ่านมาสองวันได้แล้วแต่ว่ายังไม่จบเลย มันมาจากเหตุการณ์ที่ พอแมนยูชนะยิงจุดโทษโคเวนทรีในรอบรองชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากนักเตะของโคเวนทรีอ่าไปทำท่า ยั่วยุยียวนกวนประสาทแฟนบอลแมนยู แล้วพอแมนยูชนะจุดโทษอันโตนี่ก็เลยไปเอาคืน ซึ่งก็ มีกระแสเสียงแฟนบอลในโลกโซเชียลเนี่ยแตกเป็นสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งที่เห็นด้วยกับการกระทำของอันโตนี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไม่เห็นด้วยนะแล้วก็ต่อว่าอันโตนี่ เรื่องนี้ก็นานาจิตตังนะครับอยู่ที่ว่าใครจะมองมุมไหน ซึ่งล่าสุดอันโตนี่เนี่ยออกมาตอบแล้วนะครับกับเหตุผลที่ว่าทำไมเขาต้องตอบโต้เออทำท่าบ้องหูเนี่ยใส่นักเตะของโคเวนทรีมันเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะปกป้องสโมสรแล้วก็แฟนๆเดอะหมุนเนี่ยบอกว่าโคเวนทรีพวกเขาพิสูจน์แล้วว่าทำไมถึงเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพแต่ในขณะเดียวกันพฤติกรรมของพวกเขานักเตะบางคนที่ทำกับแฟนบอลของเราเนี่ยมันดูไม่ดีเอาซะเลยนะมันก็เลยเป็นธรรมชาติที่ผมอ่ะต้องตอบสนองต้องเอาคืนเพื่อปกป้องสโมสรและก็แฟนบอลซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับมีทั้งคอมเมนต์แฟนบอลที่เห็นด้วยก็จะเป็นในเชิงที่ว่าก็โดนยั่วยุก่อนนะถูกไหมอ่ะเออมาทำกับแฟนบอลเราก่อนถึงแม้เกมมันจะจบไปแล้วก็ตามแต่มันก็ไม่แปลกนี่ที่อันโตนี่เนี่ยจะเอาคืนแล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาทำไปเพื่อปกป้องสโมสรแล้วก็แฟนๆแต่บางส่วนเนี่ยก็อาจจะมองในมุมว่าเฮ้ยฟอร์มการเล่นคุณก็ไม่ได้ดีเด่อะไรเลยอะไรแบบเนี้ยอ่าแล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับตัวคุณโดยตรงโอเคเขายุยุแฟนๆก็จริงแต่มันเป็นเรื่องของฟุตบอลเป็นเกมจิตวิทยาและทุกคนล่ะครับคิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้แต่คือเกิด civil war เลยแฟนบอลต่างประเทศนี่คือเถียงกันโอ้โหเรื่องนี้คือมันลากยาวอ่ะสองวันแล้วอ่ะแม้กระทั่งในไทยเนี่ยผมไปเห็นบางที่เองก็ยังเถียงกันเรื่องนี้อยู่เลยนะซึ่งมีบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับทำการตอบถามนักข่าวคือไอตอนแรกเนี่ยนักข่าวไปถามหลังจบเกมเทนฮากก็ตอบปัดๆอารมณ์ประมาณว่าผมไม่เห็นเหตุการณ์อ่า no comment ซึ่งถ้าเกิดเรามองเป็นกลางเนี่ยเทนฮากอาจจะไม่ได้บอกปัดแต่อาจจะไม่เห็นเหตุการณ์จริงๆก็ได้ทีนี้พอต้องมาตอบถาม press conference นักข่าวยิงมาอีกรอบนึงถามมาอีกรอบนึงคราวนี้หนีไม่ได้แล้วบอกปัดไม่ได้แล้วคงเห็นแล้วล่ะก็จำเป็นที่จะต้องตอบซึ่งเทนฮากเนี่ยบอกว่าจุดเริ่มเนี่ยมันมาจากคู่ต่อสู้ยั่วยุเลยทำให้อันโตนี่ตอบสนองกลับไปแบบนั้นและคุณก็เห็นว่ามันเป็นเพียงแค่การตอบสนองอ่ะเออยังไงก็ตามผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรทำหรอกนะอันนี้คือในมุมของเทนฮากนะครับก็คู่แข่งเนี่ยทำมาก่อนอันโตนี่ก็เลยเอาคืนอ่ะตอบสนองกลับไปแบบนั้นแต่สุดท้ายอย่างไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่เขาอ่ะไม่ควรทำในขณะเดียวกันผมก็ได้เห็นนะอีกมุมหนึ่งก็คือการตอบสนองของแฮร์รี่แม็กไกวร์รวมถึงนักเตะคนอื่นๆผมคิดว่าเราควรให้เครดิตกับฟอร์มการเล่นของโคเวนทรีนะพวกเขาอ่ะเดินทางมาถึงรอบนี้เรานำ สามศูนย์ พวกเขาสามารถ comeback กลับมาได้ทั้งๆที่เราเนี่ยครองเกมเหนือกว่าทุกอย่างตลอด เจ็ดสิบ นาทีโดยสกอร์ สามศูนย์ เนี่ยมันควรจบลงแล้วต่อโคเวนทรีสามารถกลับมาได้นะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเป็นผลงานที่ดีมากๆเราต้องให้เครดิตเขา โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะ จริงๆประเด็นเนี้ยผมถือว่าตอบถามค่อนข้างดี แต่ปัญหาคืออีกคำถามหนึ่งเออมันมีดราม่าอีกนะครับ นอกจากดราม่าของอันโตนี่แล้วก็ดราม่าของเทนฮาก คือในส่วนตรงเนี้ยเทนฮากตอบถามดี แต่อีกคำถามหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นประเด็นนะ มันคือเรื่องที่นักข่าวเนี่ยเขาถามเกี่ยวกับเฮ้ยการที่ คุณเข้ารอบในลักษณะที่แบบโดนตีเสมอ สามสาม แล้วก็ไปลุ้นจุดโทษโอเคชนะก็จริงแต่ มันน่าอับอายน่าอัปยศไหม กับการที่คุณเข้าชิงลักษณะแบบเนี้ยเพราะคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นโคเวนที่นะเออ เทนฮากเนี่ยบอกว่าน่าอับอายไหมไม่นะ reaction จากพวกคุณต่างหากที่มันน่าอับอาย ฟุตบอลระดับท็อปเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลลัพธ์ เราเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เราสมควรไปถึงตรงนั้นไม่ใช่แค่เกมนัดนี้แต่รวมถึงเกมอื่นๆด้วยตลอดเส้นทางที่เราเนี่ยเดินกันมา เราคุมเกมไม่อยู่ในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเราเนี่ยเป็นฝ่ายเหนือกว่า เจ็ดสิบ นาที แล้วเราก็โชคร้ายนะ ลูก สามสอง สามสาม ช่วงท้ายเกมเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชคเราโชคร้ายชัดเจนนะโอเคนะ การยิงจุดโทษเนี่ย เป็นไปอย่างดีและสุดท้ายเราก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การเข้าชิงบอลถ้วย สี่ครั้งในสี่ปีอ่ะเขารวมถึงตอนที่เขาคุมอาแจกด้วยนะครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยในฐานะผู้จัดการทีมการเข้าชิงบอลถ้วยสี่ครั้งในสี่ปีเขานับรวมตอนอยู่ที่อาแจกด้วยนะ สี่ครั้งในสี่ปี แล้วยังมาวิจารณ์อะไรแบบนี้อีกเนี่ยกระแส feedback หรือคอมมงคอมเมนต์นั่นนู่นนี่ที่วิจารณ์มา นั่นแหละเป็นสิ่งที่ น่าอัปยศและก็น่าอดสูสำหรับผมนะ อันนี้คือ มุมมองความเห็นของเอริกเทนฮากนะครับ ซึ่งก็ ชัดเจนครับแกหัวร้อนอืมแกหัวร้อนนะ แบบนี้พวกนักคงนักข่าวนี่ลูบปากเลยนะครับแล้วก็เอาไปเขียนคงเขียนข่าวเอาไป แตกแขนงได้อีกแบบ หลายสกู๊ปเลยผมว่านะ ทีนี้มันจะมีในส่วนของอาการบาดเจ็บนะครับอัปเดตก่อนเกมไปให้เขาบอกว่าแม็กโทมิเน่แล้วก็แรดฟอร์ดบาดเจ็บทั้งคู่แล้วมีโอกาสสูงมากที่จะไม่ทันเกมเจอเชฟยู ส่วนบรูโน่มีอาการบาดเจ็บบริเวณมือแล้วก็กานาโชนะครับ ซึ่งถูกถอดออก ในเกมนัดที่ผ่านมาเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ทั้งบรูโน่ที่บาดเจ็บบริเวณมือแล้วก็กานาโชเนี่ย ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตว่าสามารถลงเล่นได้หรือไม่ นักเตะที่เจ็บไปก่อนหน้านี้อย่างวิลลี่คัมวาร่าอัมราบัตเมสันเมาส์อ่าก็ มีโอกาสที่จะไม่ได้มีส่วนร่วมนะ เท่ากับว่าในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนยูเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ รวมกันนะครับเจ็ดเคส ถ้าเกิดนับรวมทั้งซีซั่นเนี่ยมากกว่าโอ้โหหกสิบครั้งหรือก็คือหกสิบสามครั้งหกสิบสามเคสไปแล้วลุ้นถึงเจ็ดสิบครั้งหรือเจ็ดสิบเคสเต็มตัว ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับแหมข่าวเยอะมากเลยนะฮะคลิปนี้ <laughs> แมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลนะครับอันนี้รายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงสโมสรของเทเลกราฟบอกว่ายังไม่ได้บรรลุข้อตกลงในการจ่ายเงินค่าชดเชยนะครับเพื่อเคลียร์เงื่อนไขให้แดนแอดเวิร์ดมารับตำแหน่งผอ.กีฬา นิวคาสเซิลเนี่ยต้องการสิบห้าล้านปอนด์แล้วก็บวก add-on bonus ห้าล้านปอนด์ ส่วนแมนยูเนี่ย พร้อมจ่ายนะเออเตรียมเงินในการจ่ายค่าชดเชยในการเคลียร์เงื่อนไข สองล้านปอนด์ <laughs> ไอตอนแรกผมคิดว่าดักเกอร์เฮ้ย มึงพิมพ์ตัวเลขตกไปเลขหนึ่งหรือเปล่าวะนะอะไรแบบนี้นะ แต่สรุปคือสองล้านปอนด์อ่ะใช่ครับได้ยินไม่ผิดแล้วก็เห็นไม่ผิดแมนยูเนี่ยเตรียมไว้แค่สองล้านปอนด์ จะคุยกันเสร็จกี่โมงเนี่ย ก็นั่นแหละครับ มันยังอีกห่างไกลแล้วก็คงต้องเจรจากันไปต่อไปไปต่อนะเหมือนลิ้นพันกันเลย โอ้โหเขาอยากได้สิบห้าล้านปอนด์บวกกับ add-on bonus ห้าล้านปอนด์แมนยูเตรียมเงินไปจ่ายสองล้านปอนด์ รอกันต่อไปครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กลูมิ่ง ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนน้องชายขนแข้งขนขาขนตัว หนวดเนิร์ดอะไรก็ตามแต่นะฮะ รับรองว่าไม่คันไม่เป็นตอ ไม่มีขนคุดผมโกนให้ดูแบบสดๆเลยนะฮะ ไม่เจ็บเลยจริงๆเออเวลาสมมติซื้อมาใช้ใช่ไหมตอนนี้ลดราคาอยู่ด้วยนะซื้อมาใช้ก็ถ้าเกิดสมมติใช้ซ้ำอะไรแบบนี้ก็เอ่อ ล้างน้ำหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ได้เลยนะ เยี่ยมมากนะครับของดีห้ามพลาดเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บจบ